ไซส์ S สองหมื่น บาท ไซส์ M ห้าหมื่น บาท ไซส์ L แปดหมื่น บาท จะ S M หรือ L คุณล่ะ ไซส์ไหนครับ Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ ต้อนรับกันเลยครับกับโค้ชโตโต้ สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ หลายๆคนสงสัยครับในช่วงที่เราเกษียณแล้วไม่มีรายได้ เรายังสามารถใช้ชีวิตคุณภาพชีวิตยังคงเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้ว
ครับ
เราสามารถใช้ชีวิตแบบเดิมได้เลย
อืม
วันนี้ครับโค้ชมีแพ็กเกจเกษียณไซส์ S M L มาเล่าให้ฟังครับ
เฮ้ยแพ็กเกจเป็นแบบ S M L เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ่าดีเลยครับ งั้นขออนุญาตเจาะไปแต่ละแพ็กเกจเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ไลฟ์สไตล์หลังเกษียณนะเริ่มจาก S ก่อน
S หมายถึงพอเพียงครับ เน้นอยู่บ้านนะครับทำอาหารทานเองนะครับผมแล้วก็ใช้เงินแบบประหยัดครับผม
อืม อืม เอาแล้วถ้าในกรณีที่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยครับ
เวลาที่เราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็สามารถเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐได้เลยนะครับ
ครับ อือหือ
โดยใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากเลือกไลฟ์สไตล์แบบพอเพียงก็เลือกแบบ S งั้น M ก็ต้องขยับขึ้นมาแน่เลย M เป็นยังไงฮะ
อืม M ก็คือไซส์มาตรฐานครับ
อือหือ
คุณภาพชีวิตเหมือนกับตอนที่เรายังทำงานช่วงก่อนเกษียณเลยนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถท่องเที่ยวได้เป็นครั้งคราวด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดจะป่วยครับ
เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนหรือรัฐบาลครับ
นะยังคง maintain ไลฟ์สไตล์คล้ายๆเดิมได้
อ่า
ใช่ไหมฮะมาที่แพ็กเกจใหญ่ที่สุดที่มีนำเสนอในวันนี้ครับ S M แล้วต่อด้วย L ครับ
L คืออยู่ดีมีสุขครับใช้ชีวิตแบบกินหรูอยู่สบาย
อืม นี่
สามารถท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยครับ
โอ้ งั้นสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วแบบ เฮ้ย อยากที่จะท่องเที่ยวก็เป็นแพ็กเกจ L
ใช่เลยครับ
แล้วสมมติถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาครับ
สามารถเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนได้เลยครับแบบ
อ่ะ พอรู้ละเลือกไลฟ์สไตล์ได้ละ จะต้องเตรียมตัวยังไงครับ
อ่ะอย่างไซส์ S นะครับ ควรจะมีเงินใช้ต่อเดือนหลังเกษียณนะ ประมาณ สองหมื่น บาท
อือหือ
อ่า ถ้าเราคิดว่าเราตั้งใจจะทำงานถึงอายุ หกสิบ ปี
ครับ
และคิดว่าจะใช้ชีวิตไปจนถึงอายุ แปดสิบ
คือ ยี่สิบ ปี
ก็เท่ากับว่าเราต้องเตรียมเงิน สองหมื่น บาท
อือหือ
คูณ สิบสอง เดือน คูณ ยี่สิบ ปี ก
อือหือ
็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านแปดแสน บาทครับ
สี่ล้านแปดแสนบาท เกือบ ห้า ล้านบาท
ใช่เลยครับ
ที่จะต้องใช้ อันนี้คือยังไม่ได้รวมเรื่องของเงินเฟ้อถูกต้องไหมฮะ
ใช่
ห้า ล้าน
จ้า
ถ้าอยากใช้ชีวิตแบบแพ็กเกจแบบไซส์ S แบบพอเพียง
ครับ
โอเค แบบ M ละฮะ
ไซส์ M นะครับ ควรจะมีเงินใช้หลังเกษียณเนี่ยประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาท
ครับ
ก็เท่ากับเอา ห้าหมื่น บาท คูณ สิบสอง เดือน คูณ ยี่สิบ ปีครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านบาท
อือหือโอเค แล้วมาที่ไซส์ L ครับ
L เนี่ยนะครับ ควรจะมีเงินใช้ต่อเดือนประมาณ แปดหมื่น บาท คำนวณง่ายๆเลยครับ ก็เอา แปดหมื่น บาท คูณ สิบสอง เดือน คูณ ยี่สิบ ปี ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านบาทครับ
สิบเก้า ล้านบาทเลยนะ
ใช่
โอ้ อันนี้คือตัวเลขคร่าวๆที่โค้ชโตโต้นำมาให้ได้เห็นภาพกัน มีอีกหนึ่งคำถามที่เป็นคำถามที่ดีเช่นเดียวกัน อยากให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
เป็นมนุษย์เงินเดือนอะครับ โค้ชมีวิธีการวางแผนเก็บเงินยังไงบ้าง
ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ จะต้องวางแผนการเก็บเงินยังไงบ้างครับ
สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับก็สามารถเก็บเงินได้ผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ
กองทุน เอส เอส เอฟแล้วก็กองทุน
อือฮึ
อาร์ เอ็ม เอฟ ครับแบม
โอเค อันนี้สำหรับมนุษย์เงินเดือน
อืม
นะครับ แล้วถามในฐานะอาชีพอิสระไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนครับ
ฟรีแลนซ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์เนี่ยก็แนะนำนะครับให้เก็บออมผ่านกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะครับสำหรับฟรีแลนซ์ที่รายได้ต้องเสียภาษีก็สามารถเลือกออมเพิ่มผ่านกองทุน เอส เอส เอฟ หรือว่ากองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยก็ได้หรือในกรณีที่เป็นฟรีแลนซ์ที่รายได้ไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
ก็เลือกผ่านกองทุนรวมทั่วไปได้ครับเหล่านี้ก็เป็นตัวช่วยสำหรับเก็บเงินเกษียณนะครับ
แล้วมีเรื่องอื่นที่ต้องคำนึงเพิ่มเติมไหมฮะ
สำคัญมากๆเลยก็คือตัวช่วยเก็บเงินเกษียณของเราไม่ให้เงินเก็บรั่วไหลนะ
อือฮึ ครับ
ก็คือประกันสุขภาพครับลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเราเกิดเจ็บป่วยหนักขึ้นมา
ครับ อืม
ต้องควักเงินเกษียณออกมาสำหรับค่ารักษาพยาบาลเงินเกษียณที่เราวางแผนเอาไว้ก็อาจจะไม่เพียงพอก็ได้
แผนอาจจะล้มหมดเลยก็เป็นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ดังนั้นก็เลยจะมาแนะนำครับสำหรับไซส์ S อยากแนะนำให้ซื้อประกันอุบัติเหตุควบไปกับประกันมะเร็งเจอจ่ายจบครับ
อันนี้สำหรับแพ็กเกจ S
อืมเบี้ยประกันเนี่ยก็จะไม่แพงนะหลักร้อยหลักพัน
นะฮะ ครับ ครับ
แต่ให้ความคุ้มครองถึงหลักแสนเลยครับแบม
แพ็กเกจ M ล่ะฮะ
แพ็กเกจ M นะครับแนะนำให้ซื้อประกันอุบัติเหตุควบคู่ไปกับประกันโรคร้ายแรงแบบกลุ่มโรคเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับโรคเหล่านี้เป็นโรคที่คนไทยเนี่ยนิยมเป็นกันเยอะครับ
ครับ อือหือ
แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลที่สูงมากๆเลย
โอเค แพ็กเกจ L ครับ
สำหรับแพ็กเกจ L นะครับเราก็สามารถซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายก็ได้เลือกได้เลยครับอยากได้วงเงินหนึ่งล้านสามล้านห้าล้านหรือว่าสิบล้านก็มีครับ
อืม หรือมากกว่านั้นก็ได้
อืม
แล้วแต่เลย
ถ้าเกิดเราซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับก็ทำให้เราเนี่ยหมดกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลไปได้เลยครับ
โอเค ดีมากเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามในเรื่องนี้ สุดท้ายนี้ครับ ให้โค้ชโตโต้ได้ฝากถึงใครหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้ แล้วอยากที่จะมีไลฟ์สไตล์ตามที่ต้องการในวัยเกษียณครับ
เรื่องของสวัสดิการเกษียณนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง
อืม
วันนี้อยากให้ทุกท่านครับลองวางแผนดูว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะมีเงินเกษียณลองนึกภาพดูนะครับเราอยากมอบอะไรให้เป็นของขวัญกับเราในอนาคตข้างหน้าอีกยี่สิบปี
ครับ อืม อืม
จะเป็นหนี้สินประกันสุขภาพหรือเงินเก็บก้อนโตทุกคนสามารถเลือกได้ครับ
อืม นะ take action เลยนะครับ จะได้มีไลฟ์สไตล์ตามที่เราเลือกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น ไซส์ S ไซส์ M หรือว่า ไซส์ L ตามที่เราวางไว้นั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณโค้ชโตโต้มาก ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ติดตามกันได้นะครับ ทุก อี พี แบบนี้เลยกับ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้กับประเด็นต่างๆ ที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกคำถามที่ส่งเข้ามาเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับ อี พี หน้า แล้วก็ติดตามกับ KrungsriSimple ทุกช่องทางกันเลยครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ